สวัสดีนะคะม.4/1 เนาะวันนี้นะคะครูก็จะมาพูดถึงหัวข้อสุดท้ายเนาะซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นหัวข้อสองหัวข้อสุดท้ายด้วยกัน ก็จะมีอันแรกนะคะคือเรื่องของการเลี้ยวโค้งที่มีแรงเสียดทานเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะก็จะเป็นกรณีของดาวเทียมเนาะซึ่งดาวเทียมนี้จะไม่ได้ออกคำนวณนะคะดังนั้นการเลี้ยวโค้งที่มีแรงเสียดทานเนี่ยจริงๆเราทำในห้องแล้วเนาะแต่ว่ามันติดปัญหานิดหน่อยซึ่งอันนี้นะคะครูจะแก้ไขบางส่วนนิดหน่อยนั่นเองนะคะทีนี้ทุกคนเดี๋ยวครูขอแชร์นะคะเป็นหน้าจอเลยแล้วกันโอเคเนาะแป๊บนึงนะคะชึบ อุ๊ยขอโทษหน้าจอหาย แป๊บนึงนะคะครูเอาตัวครูแอบไปแล้วกันเนาะนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการเลี้ยวโค้งนี้เนาะให้มันจบนะคะทุกคนซึ่งมันออกข้อสอบได้ประมาณ2ข้อนะคะสำหรับเรื่องการเลี้ยวโค้งแล้วก็เรื่องดาวเทียมก็ออกเป็นติ่งนะเป็นตะเข็บนะคะเป็นช้อยๆเนาะอยู่ใน1ข้อนั่นเองซึ่งเรื่องดาวเทียมนี้จะไม่ได้ออกเป็นคำนวณนะคะทุกคนเนาะจะไม่มีนะคะดังนั้นครูใหญ่เกินนะคะย่อย นะทุกคนทีนี้เรื่องการเลี้ยวโค้งเนาะกรณีที่เราไม่มีแรงเสียดทานใช่ไหมคะ1ทุกคนมันจะมีกรณีที่พื้นราบใช่ไหมคะซ้ายมือคือพื้นราบแล้วเธอเนี่ยต้องทำการเอียงตัวเองนะคะให้มันเกิดแรงปฏิกิริยาตั้งฉากขึ้นมากับพื้นใช่ไหมคะ <coughs> แป๊บนึงนะวาดไม่ตรงสักทีนะคะชึบ นะคะดังนั้นแรงปฏิกิริยาตั้งฉากกับพื้นขึ้นมาเนี่ยเนาะไอ้เส้นสีเหลืองนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทำไมมันวาดไม่ตรง แป๊บนึงขอให้มันดีๆนะคะเดี๋ยวมันจะเข้าใจผิดนะทุกคนเนาะดังนั้นครูค่อยโยกมันไปนะคะแบบนี้ ดังนั้นอันนี้แรง N เนี้ยมันสามารถแตกองค์ประกอบเข้าแกน x แกน y ได้นะคะการเอียงของเราก็คือเราจะต้องดูนะคะว่าเราเอียงมามากน้อยแค่ไหนอันนี้คือทำมุมเซตาใช่ไหมดังนั้นทุกคนสังเกตดูนะคะว่าถ้าเราแตก n เนี่ยเข้าสู่แกน x มันจะเป็น n sin เซตาซึ่ง n sin เซตานี้จะเป็นตัวที่ดึงนะคะให้วัตถุมันเข้าโค้งได้นั่นเองนะคะอันนี้ n sin เซตาทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางนะคะในการเคลื่อนที่แบบวงกลมเพราะว่าถนนเราเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมนั่นเองนะคะดังนั้น n sin เซตาทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางเนาะต่อมานะคะก็คือแล้วถ้าเรามีการยกพื้นถนนขึ้นมาทุกคนตรงนี้เซตานะคะเนาะคือกรณีนี้แบบอย่างเช่นรถเก๋งนะคะรถกระบะเนี่ยมันไม่สามารถเอียงตัวได้เนาะคนขับไม่สามารถเอียงได้ดังนั้นเขาต้องมีการคำนวณนะคะแล้วก็ยกถนนขึ้นมาซีกหนึ่งเนาะนะคะให้ลักษณะถนนคือเป็นอย่างนี้นะยกขึ้นมาด้านหนึ่งนะคะตรงขอบให้มันมีความสูงขึ้นมานะคะเนาะแล้วทีนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่าเอ้าแรงนะคะปฏิกิริยาตั้งฉากเรามันก็จะมีลักษณะเอียงไปเองเลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอียงตัวเองนะคะพื้นถนนเนาะที่เรายกขึ้นมันจะทำให้เราเอียงดังนั้นแรง N เราก็จะมีลักษณะเนาะก็คือมันจะเอียงแบบนี้ดังนั้นมันสามารถแตกเข้าสู่แกน x และแกน y ได้อีกแล้วดังนั้นนะคะจุดประสงค์เราคือเราเอียงพวกนี้เนาะเราเอียงไม่ว่าจะเอียงด้วยตัวเองหรือว่าเอียงถนนมันก็คือเพื่อทำให้เกิดแรงที่แตกเข้าแกน x แล้วมันเป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางดังนั้นมุมเหมือนเดิมนะคะก็คือมุมมันจะวัดมาจาก นะคะ แกนตั้งนั่นเองเนาะแกน y นะคะว่าเราเอียงมามากน้อยแค่ไหนเนาะดังนั้นถ้าแตกเข้าแกน x ก็จะได้เป็น n sin เซตาอีกแล้วนะคะดังนั้นในภาพนี้เนาะทุกคนเนาะเราเคยมีการพูดกันไปในห้องนะคะ analyze สมการเรียบร้อยดังนั้นกรณีไม่มีแรงเสียดทานเราจะได้สมการ1สมการเนาะทุกคนก็คือ tan เซตานะคะ อะปากกาไม่ติดทุกคนแป๊บหนึ่งนะ มันอ้องแองนะคะปากกา อุ้ยแบตเหลือศูนย์อะโอเค that's why นะคะทุกคน อะทีนี้ เอองั้นเดี๋ยวครูแบบว่าเอาแบบสู้ชีวิตเลยเนาะ เพราะว่าเราจะได้ไม่กินเวลามากนะคะ ก็คือ เดี๋ยวครูจะลองมาเขียนให้นะคะ เอานิ้วเลยทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอปากกามันชาร์จแป๊บเดียวเนาะ ก็คือไม่มีแรงเสียดทานเนี่ยเราจะได้สมการออกมานะคะ ก็คือ tan เนาะ อุ๊ย ขอสักครู่นะ นี่นะ tan เซตาของเรานะคะ ชึบ เอ้ามันไม่ได้ งั้นครูเขียนแป๊บหนึ่งนะ tan เซตานะคะ เท่ากับเนาะ อันนี้เป็นสมการสูตรสำเร็จนะคะที่เราคิดกันมาแล้ว เคยทำในห้องเรียบร้อยเนาะ ก็คือ v กำลังสองนะคะ ส่วน r g ทุกคนนะคะดังนั้นสมการนี้มันใช้ทำอะไรได้บ้างทุกคนเนาะ มันก็คือใช้ในการบอกได้ว่า เฮ้ย ถ้าเธอเนี่ย <coughs> แบตจะหมดนะคะ มันก็เลยเส้นขาดนิดนึงอะเดี๋ยวครูขอเอามันไปชาร์จแป๊บนึงนะคะ ดังนั้นจากสมการนี้ทุกคนครูซูม เธอจะเห็นเลยว่าจากสมการนี้มันจะบอกได้ว่ามุมนะคะตัวเซตาทุกคน มุมนี้เนาะก็คือมุมในการยกถนนขึ้นมา หรือมุมที่เราเอียงตัวมาจากแนวดิ่งเนี่ยเนาะ เธอจะต้องทำมุมเท่าไหร่ถึงจะมีตัว v ตัว v ก็คือตัวนี้นะคะ v คือความเร็วที่ปลอดภัยนั่นเองเนาะก็คือ สมการนี้จะคำนวณได้หมดเลยไม่ว่า 1 คือเป็นมุมนะคะว่าเธอต้องเอียงมากน้อยแค่ไหน 2 ก็คือความเร็วเนาะว่าเธอต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่ในการเคลื่อนที่โค้งนี้นั่นเองนะคะถึงจะปลอดภัยและ 3 คือเธอจะคำนวณได้ว่าอ๋อรัศมีความโค้งมันเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะคะดังนั้นพจน์นี้ทั้งหมดทุกคนเนาะในการที่เราจะเลี้ยวโค้งนะคะมันขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัย ปัจจัยหลัก ๆ ก็คือ 1 ความเร็วนะคะ2ก็คือรัศมีความโค้งนั่นเองของมอเตอร์ไซค์หรือของรถยนต์นะคะเนาะแล้วก็เซตาก็จะเป็นพจน์ที่เราสามารถคำนวณได้ด้วยเนาะว่าเออเราต้องเอียงถนนมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็หรือมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยเราต้องเอียงตัวเองนะคะยังไงนั่นเองเนาะอะทีนี้อันนี้คือกรณีที่เรียนไปแล้วแบบฝึกหัดทำแล้วด้วยนะคะทีนี้เราจะมากรณีที่ครูยังไม่ได้สอนก็คือกรณีนี้ค่ะ กรณีมีแรงเสียดทานทุกคน ซึ่งอันนี้นะคะเนาะจริงๆสอนไปในห้องแต่ว่าครูสอนพลาดไปนิดหนึ่งอะเดี๋ยวขออธิบายใหม่นะคะทุกคน กรณีที่มันมีแรงเสียดทานเนี่ยเธอดูนะคะ เธอไม่จำเป็นที่จะต้องเอียงตัวหรืออะไรใด ๆ นะทุกคนเนาะก็คือแรงเสียดทานนี้มันจะทำหน้าที่นะคะ ดึงวัตถุให้พุ่งเข้าสู่นะคะศูนย์กลางความโค้งนั่นเองตรงนี้ อันนี้คือแรงเสียดทาน F เล็กใช่ไหมอะทุกคนนึกภาพถนนออกไหมนี่คือถนนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของเส้นโค้งไอ้สี่เหลี่ยมๆนี่คืออะไรครูลืมบอกก็คือคนนั่นเองนะคะ ดังนั้นแน่นอนถ้าเธอใส่ free body diagram ให้กับวัตถุเนาะหรือคนนะคะ มันก็จะได้เป็น 1 ก็คือ mg นะคะ2 mg ดันไปกดพื้นดังนั้นมันก็จะมีแรงโต้ตอบกลับขึ้นไปนะคะเนาะก็คือแรงนี่แรง N นั่นเองทุกคนนะคะแต่ทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าจากภาพนี้คือแรง N นะคะและแรง mg เนี่ยมันอยู่ในแนวแกน y ใช่ไหมคะดังนั้นมันไม่มีหน้าที่ในการทำให้วัตถุมันเข้าสู่ศูนย์กลางหรือว่าเลี้ยวโค้งได้เลยทุกคน เพราะ N สีเหลืองแล้วก็ mg นะคะมันอยู่แกน y ดิ่งๆ แล้ว n เนี่ยปกติถ้าใครเปรียบเทียบรูปกับรูปที่แล้วเนาะนะคะอันนี้คือเราต้องเอียงตัวเองนะคะเพื่อทำให้ n มันแตะเข้าแกน x แล้วดึงวัตถุเข้าสู่ศูนย์กลางได้ แต่อันนี้นะคะก็คือ n มันอยู่แกน y ดิ่งๆไปเลย ดังนั้นเราก็เลยต้องมีพระเอกสำคัญเข้ามาช่วยนะคะก็คือมีแรงเสียดทานนะคะ ดังนั้นทีนี้เดี๋ยวครูจะเขียนสมการให้เสร็จแล้วพาไปทำโจทย์2ข้อนะคะ ตั้งใจดูดีๆเนาะเพราะว่า กรณีที่ออกสอบก็คือมีกรณีแรงเสียดทานด้วยนะคะทีนี้1ก่อนทุกคนก็คือถ้าเราพิจารณานะคะแกน y ทุกคนดูนะคะ แกน y เธอก็จะได้ว่าเอ้าแกน y วัตถุมันไม่กระดอนขึ้นลงนะคะ ดังนั้นมันอยู่ในสภาพสมดุลใช่ไหมคะสมดุลแกน y ก็คือซิกมา f นะคะในแนวแกน y เท่ากับ0ดังนั้นแรงขึ้น n นะคะเท่ากับแรงลงคือ mg แล้วเราก็ติดเอาไว้ นะคะนี่คือสมการที่1หลังจากนั้นพอได้แกน y แล้วปุ๊บเรามาแกน x นะคะทุกคนเนาะแกน x เนี่ยมันไม่ใช่แกนที่มีความสมดุลทุกคนมันเป็นแกนที่เฮ้ยวัตถุมันเลี้ยวโค้งก็คือเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมดังนั้นแรงนะที่นี้สีส้มที่ครูไฮไลท์นะคะแรงเสียดทานทำหน้าที่เป็นแรงที่พุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลาง นะคะอย่างที่บอกว่าภาพนี้ถนนคือโค้งอย่างนี้นะครับ โอเคเนาะดังนั้นถ้าเธอมองจะเห็นเลยว่าแรงเสียดทานเราทำหน้าที่เป็นแรงที่ดึงเข้าสู่ศูนย์กลางดังนั้น แกน x นี้นะคะมีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางคือ Fc นั่นเอง นะคะ Fc คือชื่อของมันเนาะนะคะก็คือแรงเข้าสู่ศูนย์กลางดังนั้นแน่นอนทุกคนมันเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมแล้วมีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางดังนั้นเราก็จะได้ว่า ซิกมา FC นะคะเท่ากับ mv กำลังสองส่วน r นั่นเองทุกคนโอเคเนาะอันนี้คือสมการของวงกลมนะคะแล้วเธอแทนค่าลงไปในแนวนี้ทุกคนเห็นไหมว่าเอ้าในแนวแกน x นะคะแรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางคือ เนาะแรงเสียดทานนั่นเองนะคะดังนั้นครูก็แทนแรงเสียดทานลงไปก็คือ F เล็ก นะคะเท่ากับ m v กำลังสองส่วน r ทุกคน นะคะแบบนี้ เนาะทีนี้ต่อไปนะคะเราจะมีการแตกพจน์ทุกคนก็คือ F เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ mu n ใช่ไหมคะตัวแรงเสียดทานเนาะอันนี้นะคะครูกำลังพยายามชาร์จแบตปากกาไปด้วย เนาะให้มันสามารถรอดชีวิตได้นะคะตอนนี้แบตจะหมดแล้วนั่นเองอ่ะดังนั้นF เล็กของเรานะคะมันมีค่าเท่ากับ mu n ดังนั้นเราจะกระจายพจน์ตรงนี้นิดหนึ่งเนาะ F เท่ากับ mu n นะคะเราใส่ลงไปเลย เราก็จะได้ว่า F เป็น mu n แล้วทุกคนแทนค่าเลยคือ n ของเรามันเท่ากับ mg เราเอาสมการที่1นะคะยกลงมา ดังนั้นเธอก็สามารถแทนลงไปตรงนี้เลยได้นะคะแทนลงไปในสมการเนาะก็คือ mu n ใช่ไหม n ของเราเป็น mg เธอก็แทนลงไป นะคะดังนั้นก็จะได้เป็น mv กำลังสองส่วน r นะคะแล้วทีนี้อันนี้คือเกิดจากการเอาสมการ1นะคะ ลงมาแทนแล้ว โอเคไหมอ่ะซูมเอานะคะดังนั้นเธอเห็นเลยอ่ะหน้าครูบังนะคะครูขออภัยฮึบเนาะ อ่ะดังนั้นเธอจะเห็นเลยว่าเอ้าซ้ายขวานะคะมันมีตัวที่เหมือนกันก็คือตัว m ทุกคนดังนั้นครูตัด m ทิ้งโชะโชะ นะคะดังนั้นสุดท้ายท้ายสุดเนาะอันนี้ถ้าครูย่อทุกอย่างนะคะแล้วเธอจะได้สมการออกมาเลยนะคะเป็นสมการเหมือนสูตรลัดอีกแล้วนะแต่จริงๆไม่ใช่ลัดนะคะคือมันทำมาจากแกน x แกน y ทีละ step เนาะ ดังนั้นนะคะข้อนี้ นะก็คืออย่างครั้งที่แล้วทุกคนไหนลองดูนะคะจากสมการที่แล้วคือเฮ้ย tan theta เท่ากับ v กำลังสองส่วน rg ดังนั้นณตอนนี้นะคะครูเล็งๆแล้วมันมี v กำลังสองส่วน r และ g มันอยู่นี่ใช่ไหมครูย้าย g ลงมาดังนั้นครูก็จะได้สมการใหม่นะคะก็คือถ้ามีแรงเสียดทานครูจะได้มิวเท่ากับ v กำลังสองส่วน r g นั่นเองทุกคน โอเคไหมคะดังนั้นอันไหนครู compare ให้ดูหน่อยนะคะทุกคนนะสมการด้านบนนะถ้าสมมุติว่าสมการนี้คือไม่มีแรงเสียดทานเธอต้องอาศัยการ เอี้ยวตัวเองนะคะหรือว่าเบนตัวเองเนาะหรือว่าเขาเรียกอะไรนะเอียงเอียงตัวเองนะคะนิดนึงหรือทำพื้นให้เอียงเธอจะได้ tan theta เท่ากับ v กำลังสองส่วน rg นะคะแต่ถ้ามีขึ้นมาปุ๊บเราใช้สูตรนี้ได้เลยทุกคนก็คือมิวเท่ากับ v กำลังสองส่วน rg นั่นเอง นะคะซึ่งตรงนี้สมการนี้ช่วยบอกอะไรเรามันก็ช่วยบอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติถนนนี้มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเท่านี้นะเธอต้องใช้ความเร็วเท่าไหร่เนาะก็คือพจน์ v นั่นเองและเธอต้องสมมุติว่าถนนนี้มีรัศมีความโค้ง r เท่าไหร่ใช่ไหมเธอก็สามารถคำนวณได้นั่นเองนะคะทุกอย่างคำนวณได้หมดเลยส่วนใหญ่ตัวที่เขามักจะถามก็คือประมาณนี้เฮ้ยให้สัมประสิทธิ์มานะคะถนนมีรัศมีความโค้งเท่านี้จงหาให้หน่อยว่า v ของครูเนี่ยเป็นเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยในการเลี้ยวโค้งนั่นเอง นะครับดังนั้น ครูมีโจทย์2ข้อทุกคนเราไปเริ่มกันเลยอย่างรวดเร็วนะคะข้อ9ถนนราบโค้งนะคะมีรัศมีความโค้งดังนั้นรัศมีความโค้งก็คือ r นะคะทุกคนเนาะสัมประสิทธิ์ความเสียดทานคำว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างยางกับถนนก็คือของล้อรถเนาะกับถนนนะคะมีค่าเท่ากับ 0.4 ดังนั้นสัมประสิทธิ์ความเสียดทานคือมิวนะคะทุกคนมิว เขาบอกว่ารถคันนี้จะเลี้ยวโค้งได้ด้วยความเร็วสูงสุดเท่าใดอันนี้เป็นไปตามที่ครูพูดเมื่อกี้เลยทุกคนว่ารถนะคะจะเลี้ยวโค้งด้วยความเร็วสูงสุดเท่าใดนะคะก็คือหา v นั่นเองดังนั้นเมื่อกี้เราเพิ่งไป analyze สมการกันมาใช่ไหมคะเขาบอกว่าสูงสุดเท่าไหร่จึงจะไม่ถลายออกนอกโค้งก็คือไม่หลุดโค้งดังนั้นเรามีสมการอยู่แล้วนะคะเธอสามารถยกมาได้เลยทุกคนโอเคนะคะแบบรวดเร็วสุดๆก็คือ จากกรณีที่มันมีแรงเสียดทานเนาะมีแรง F นะคะสมการที่เราได้มาสุดท้ายเมื่อกี้สั้นห้วนด้วนมากๆนะคะก็คือมิว เท่ากับ v กำลังสองส่วน rg ทุกคนเธอแทนค่าลงไปนะคะครูกำลังทำงานแข่งกับปากกา iPad อยู่นะมิวของครูก็คือ 0.4 นะคะครูแทนค่า เนาะแล้วใครรู้ใครมีฉลาดไหวพริบนะคะก็คือเฮ้ยเดี๋ยวเราก็ต้องย้ายข้างหรือเปล่า rg เนี่ยเราย้ายขึ้นมาเลยก็ได้นะคะแล้วมาคูณเลย ดังนั้น r ของครูคือ100นะคะทุกคน100แล้วก็ g ของครูก็คือ10นะดังนั้นพจน์ซ้ายนะคะก็คือ 0.4 คูณ100นะคะคูณ10เท่ากับ v กำลังสองทุกคน นะคะดังนั้นตรงนี้นะคะเราก็คูณเลยนะ 0.4 นะคะคูณ10ได้4โอเคไหมคะแล้ว4คูณกับ100ก็ได้400ดังนั้นครูได้เลยนะคะว่า v กำลังสองครูเท่ากับ400นั่นเอง นะคะดังนั้นข้อนี้400ถอดได้อะไรอ่ะเดี๋ยวครู make sure นะเดี๋ยวครูมั่วนะคะไม่ใช่อะไร400นี่เป็นตัวเลขที่เราขอโทษนะ อ่ะถูกต้อง บางทีมันสับสนนะคะ v ของครูสุดท้ายเลยก็คือได้นะคะ v เฉยๆนะเมื่อกี้คือ v กำลังสองเนาะได้400ดังนั้น v เฉยๆของครูนะคะอ่ะครูเขียนอะไรของครู v เฉยๆครูได้20เมตรต่อวินาทีดังนั้นอันนี้คือความเร็วสูงสุดนะคะตอบแล้วทุกคนอุ๊ยขออภัย นะคะที่เราจะเลี้ยวโค้งได้อย่างปลอดภัยที่สุด โอเคเนาะดังนั้นเห็นไหมสมการง่ายมากทุกคน เดี๋ยวครูจะให้ทำ sample อีกหนึ่งข้อโอเคไหมคะเนาะเพื่อเป็นการยืนยันว่าเฮ้ยมันง่ายจริงๆเนาะตอนนี้เวลาดำเนินมา 12 นาทีนะคะ ทีนี้เนี่ยแหละสมการอย่างนี้ทุกคนนะเอาไปใช้สอบด้วยนะคะรบกวนดู 2 ข้อนี้ตรงนี้ด้วยนะอ่ะไปต่อนะคะเอ้ยเหลืออีกข้อหนึ่งหรือเปล่านะก็คือข้อ 8 นะบางทีเมื่อกี้ครูสไลด์ลงมาเป็นเจอข้อ 9 ก่อนนะคะดังนั้นเราไปดูข้อ 8 สินะคะทุกคนเนาะใครดูไม่ทันนะคะก็คือให้ go back กลับไปเนื่องจากว่าครูพูดเร็วมากกว่านี้นะคะถนนลาดโค้งมีรัศมีความโค้งอ่ะครูขอย่อไอ้พวกนี้ก่อนนะทำไปแล้วเนาะรบกวนนะคะเล็กลงนิดนึงเพราะว่าที่ไม่พอนะคะรบกวนเล็กก่อนนะครับอ่ะทีนี้ไหนทุกคนถนนลาดโค้งมีรัศมีความโค้งก็คือ r ใช่ไหมคะ r เนาะอุ๊ยปากกาเริ่มขาดสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างยางกับถนนนะคะมีค่า 0.2 เอ๊ะเหมือนเดิม pattern เดิมๆทุกคน อันนี้นะคะคือคำว่าสัมประสิทธิ์นู่นชื่อนะคะชื่อของตัวแปรมันไปนู่นนะคะอยู่ซะไกลเลยนะคะตัวเลขมันอยู่นี่คือมิวนะคะรถคันนี้จะเลี้ยวโค้งได้ด้วยความเร็วสูงสุดเท่าใดก็คือหาความเร็วอีกแล้ว v ทุกคนไม่รู้จะทำอีกกี่ 20 รอบนะคะดังนั้นคือง่ายมากอ่ะดังนั้นเราก็เริ่มเลยว่าเอ้ยกรณีนี้มันมีแรงเสียดทานใช่ไหมคะดังนั้นแรงเสียดทานก็ใช้สมการนี้เลยนะมิวของเรานะคะเท่ากับ v กำลังสองส่วน rg นะคะแล้วเรารู้อยู่แล้วทุกคนเดี๋ยวเราต้องย้ายนะคะ rg ขึ้นไปคูณดังนั้นครูก็ได้ว่าอ่ะ v กำลังสองครูเท่ากับมิวคูณด้วย rg หรือใครเคยเห็นบ้างเผื่อใครเคยไปเรียนที่อื่นมาหรือเคยดูหนังสือนะคะมันจะมีสูตรลัดอยู่นิดหนึ่งนะที่เขาชอบตีกรอบว่าเฮ้ยอันนี้คือสูตรลัดจริงๆไม่ลัดเลยทุกคนนะก็คือเนี่ยมันก็มาจากที่เราพิจารณาก็คือถอด root หน่อยสองข้างเธอก็จะได้ v เท่ากับ square root นะคะ mu rg นี่บางหนังสือเขาชอบตีกรอบขายไว้นะคะว่าอันนี้คือสูตรพิเศษจริงๆไม่ใช่ทุกคนนะคะมันก็แค่เกิดจากการย้ายข้างนิดหน่อยนะคะดังนั้นครูแทนลงไป square root เนาะมิวของครูคือ 0.2 นะคะรัศมีความโค้งของครูคือ 50นะคะ50แล้วก็คูณด้วย 10 อีก1ทีโอเคนะครับเนาะดังนั้น 0.2 อ่ะครูคูณ 0.2 คูณ 50 ได้ 10 นะทุกคนดังนั้นอ่ะคนนี้ครูได้ 10ไอ้นี่คือ 10 10 เหมือนกัน 2 ตัวก็คือ 100 ใช่ไหมดังนั้น square root 100 คำตอบคือ 10 ทุกคนง่ายมากใครไม่เก็บคะแนนตรงนี้คือเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะคะคือต้องเก็บนิดหนึ่งดังนั้นนะคะ v ของครูเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีทุกคนตอบแล้วนะครับดังนั้น 2 ข้อนี้นะคะฝากด้วยคือดูด้วยนะทุกคนเนาะมีออกสอบนะ2ข้อนะระวังดูนิดหนึ่งนะคะและต่อไปอันสุดท้ายนะคะอันสุดท้ายก็คือครูจะพามาดูเรื่องของไอ้ดาวเทียมเนาะซึ่งไม่ได้ออกเป็นคำนวณนะคะเนาะก็ออกเป็นปรนัยนั่นเองเป็นแบบว่าทฤษฎีดังนั้นทุกคนฟังดีๆนะคะคือดาวเทียมเนี่ยทุกคนหรือดาวเคราะห์เนาะมันมีการโคจรรอบโลกหรือโลกเราเองเนี่ยยังไปโคจรรอบดวงอาทิตย์เลยทุกคนดังนั้นนะคะเขาสามารถคำนวณได้เนาะว่าอัตราเร็วในการคำนวณเป็นเท่าในการโคจรนะคะที่เคลื่อนที่ไปรอบๆเป็นเท่าไหร่อ่ะขอดูภาพนี้ก่อนทุกคน ภาพนี้นะคะก็คือโลกของเราเนี่ยเนาะถ้าเทียบนะคะมีโลกกับมีดวงจันทร์เนาะโลกของเราจะถือว่าเป็นวัตถุมวลใหญ่กว่าครูให้มวลของเขาเป็น m ใหญ่นะคะแล้วก็ดวงจันทร์เราเนี่ยเนาะก็จะเป็นวัตถุที่เล็กกว่าก็ให้มวลเป็น m เล็กนะคะหลังจากนั้นทุกคนดูภาพนี้คือ ระยะห่างของมัน2คนเนาะ2อันนี้นะคะก็คือห่างกันเป็นระยะ r และสังเกตเห็นไหมเส้นสีฟ้าของครูคือวัดจากจุดศูนย์กลางถึงจุดศูนย์กลางนะคะทีนี้มันมีแรงดึงดูดระหว่างกันแน่นอนทุกคนนะคะแบบนี้ซึ่งเป็นไปตามกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลอันนี้เราได้เรียนไปตอน บทเรื่องแรงและกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะคะบทนู่นบทประมาณบทที่2เลยนะคะดังนั้นเราก็จะได้ว่าเราเกิดเป็นสมการหนึ่งขึ้นมานะคะทุกคนเนาะที่มันเป็นแรงดึงดูดระหว่างมวลก็คือ F นะคะเนาะแรงดึงดูดระหว่างมวลนี้มีค่าแปรผันตรงกับมวลทั้งสองก็คือ m ใหญ่ m เล็กและแปรผกผันนะคะกับระยะห่างทั้งสองอันเนี้ยยกกำลังสอง อ่ะพอดีทางซ้ายครูใช้ r ใหญ่เนาะอันนี้ครูใช้ r ใหญ่บ้างนะคะ อันนี้คือมันเป็นลักษณะของการแปรผันตรงนะคะแล้วก็แปรผกผันเนาะก็คืออันนี้ make sense อยู่ว่ามวลถ้ามันคูณกันเยอะๆใช่ไหมโอเคนะคะถ้ามวลมันมีแบบความ strong มากนะมวลเยอะมันก็แรงดึงดูดซึ่งกันเยอะนั่นเองนะคะและระยะห่างถ้าระยะห่างมากๆห่างไกลโพ้นเลยแรงดึงดูดมันก็จางนะทุกคน R มากนะคะ F ก็จะน้อยลง นะคะทีนี้เราเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันตรงให้กลายเป็นเท่ากับเธอจะเกิดเป็นสมการหนึ่งขึ้นมาก็คือ F นะคะเท่ากับเนาะ m ใหญ่ m เล็กเขียนเหมือนเดิมนะคะหารด้วย r กำลังสองเหมือนเดิม ทีนี้ เวลาเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเท่ากับเนาะเธอต้องเติมค่าคงตัวเข้าไป1ตัวก็คือ g ทุกคนโอเคไหมคะปกติค่าคงตัวเขาใช้ k นะคะทุกคนแต่ว่ารอบนี้เนาะเขาเรียกว่ามันเป็น gravity นั่นเองเป็นค่าคงตัวของ gravity ดังนั้นใช้ตัว g ทุกคน โอเคไหมคะดังนั้นเราก็จะได้สมการออกมาก็คือ F นะคะแรงดึงดูดระหว่างมวลเท่ากับ G m ใหญ่ m เล็กส่วนด้วย r กำลังสองนะคะโดยที่ตรงนี้ไหนครูขอเขียนหน่อย G นี้นะคะคือค่านิดโน้มถ่วงสากล นะคะค่านิดเนาะ โน้มถ่วง นะคะสากลนั่นเอง นะคะซึ่งมีค่าเท่ากับนะคะ มันมีค่าด้วยนะทุกคนนะคะแต่อันนี้คือไม่ได้ใช้ในการสอบรอบนี้เนาะไม่ได้ให้ความสำคัญมากนะคะก็คือมีค่าเท่ากับ 6.67 เนาะคูณ 10 กำลังลบ 11 นะคะโอ้โหหน่วยนิวตันเมตรกำลังสองนะคะต่อกิโลกรัมกำลังสอง นะคะ โอเคอันนี้แค่ยกมันมานะคะว่าอันนี้เราเคยเนาะเราน่าจะเคยเรียนกันไปแล้วนะคะบทเรื่องแรงและนะคะแรงและกฎของการเคลื่อนที่ของนิวตันนั่นเอง นะเดี๋ยวครูขอย้ายมันแป๊บนึงทุกคน อ่ะ นะคะหลังจากนั้น กำลังสองไม่มานะคะตกขอบอยู่นิดนึงชึบมาแล้ว ทีนี้นะคะทุกคนเรากลับมาที่การเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์หรือดาวเทียมซึ่งทำไมมันสังกัดอยู่บทนี้ก็เพราะว่ามันเป็นวงกลมทุกคนดังนั้นนะคะฟังดีๆฟังทฤษฎีดีๆเราจะเริ่มเอาแรงดึงดูดมันนะคะมาใช้กับเรื่องของวงกลมด้วยดังนั้นทุกคนไปดูภาพถัดไป นะคะไปดูภาพต่อไปคือ สาเหตุนะคะที่ทำให้วัตถุเรามันดึงดูดวัตถุต่างๆเนาะได้นะคะบนโลกใบนี้ก็คือ 1 กรณีที่วัตถุนั้นมันหยุดนิ่งๆ แล้วโดนดึงดูดเฉยๆอย่างเช่น สมมุติอย่างนี้นะ อันนี้คือโลกของเราทุกคนนะโลกของเราเป็นแบบ green green นะมีพื้นที่เขียวๆนะคะแบบนี้ โลกของเราเนี่ยแน่นอนว่าเธอเอาปากกา iPad หรือเอาขวดน้ำเนี่ยเนาะนะคะหรือวัตถุอะไรก็ได้ครูวาดเป็นกล่องแล้วกันอย่างนี้นะคะ เนาะ ถือเอาไว้เนี่ยทุกคนแล้วเวลาเราปล่อยนะคะ แน่นอนว่ามันจะมีแรงดึงดูดเนาะของโลกนะคะ ไปดึงก็คือเป็น F นั่นเองแรงดึงดูด ซึ่ง F เท่ากับ mg ทุกคน โอเคไหมคะแบบนี้คือทุกคนรู้ไหมว่าวัตถุมันจะตกลงมานะคะตามแรงนั่นแหละนะตามแรงที่ไปดึงดูดนะคะตามแนวแรงนั้น ตกมาด้วยความเร่งด้วย เพราะว่ามันตกแล้วมันเปลี่ยนความเร็วยิ่งตกยิ่งเร็วไงทุกคนนะคะแบบนี้ แต่กรณีของเรานะคะ ถ้าเราจะส่งดาวเทียมไปโคจรเนี่ยดาวเทียมเรามันไม่ได้หยุดนิ่งแบบนี้นะทุกคนนะคะดาวเทียมเรามันจะมีความเร็วในแนวที่ตั้งฉากกับแรงดึงดูด ดังนั้นในภาพนี้ทุกคน หนึ่งนะคะ เอามาจากเรื่องเก่าก็คือดาวเทียมเนี่ยโดนโลกดึงดูดไว้ด้วยครูขอใช้เป็นสีแดงนะคะ ก็คือโลกดึงดูดมันไว้นะคะด้วยแรงแรงหนึ่งเนาะก็คือ F นั่นเอง แรงดึงดูดระหว่างมวลนะคะสมการเมื่อกี้ที่เราได้มา เนาะแล้วทำบังเอิญทุกคนเห็นอะไรไหมแรงดึงดูดระหว่างมวลทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลางพอดีนะคะเพราะว่าดาวเทียมเราจะโคจรเป็นวงกลมใช่ไหมแล้วไอ้แรงเนี้ยแรงดึงดูดระหว่างมวลมันพุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางของทรงกลมนะคะดังนั้นตรงนี้เนาะเราก็จะไปใช้สมการวงกลมได้ด้วย แต่กรณีนี้ทุกคนรู้ไหมว่าดาวเทียมนะมันจะมีความเร็วนะคะมันจะถูกขับเคลื่อนเนาะนะคะที่มันมีแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยแหละทำให้เกิดขับเคลื่อนได้นะคะมันจะโดนขับเคลื่อนเนาะทำให้มีความเร็วในแนวที่ตั้งฉากกับแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง ดังนั้นความเร็วของมันอยู่ในแนวนี้เนาะความเร็ว v นั่นเอง นะคะความเร็ว v ดังนั้นข้อนี้เขาบอกว่าเอ้าทุกคนเห็นไหมมีคนหนึ่งนะคะมีแรงหนึ่งพยายามจะดันมันเนาะจะดึงมันนะคะเข้าไปหาโลกเสมอเลย แต่ก็มีอีกแรงหนึ่งใช่ไหมหรือว่าเป็นการกระทำนะคะของเราเองที่เราแบบใส่เครื่องยนต์นะคะแล้วขับเคลื่อนให้มันเนี่ยตั้งฉากเสมอ ดังนั้น ลักษณะแบบนี้จะส่งผลทำให้มันนะมีการเคลื่อนที่เบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงไปเรื่อยๆหรือว่าเป็นทรงกลมนั่นเอง เป็นรูปร่างเป็นทรงกลมเนาะเป็นวงกลมแล้วกันนะเป็นวงกลมรอบๆโลก นะคะดังนั้นตรงนี้ นะคะก็คือเราจะลองมาหากันว่าเอ้าแล้วอัตราเร็วของมันเนี่ยที่เราบอกว่ามันเคลื่อนที่รอบโลกเนี่ยมันมีอัตราเร็วเป็นเท่าไหร่นะคะดังนั้นทุกคนลองมาดูเนาะ นะคะจากที่นะคะหนึ่งก็คือ ดาวเทียมนี้มันโคจรรอบโลกเป็นรูปวงกลมใช่ไหมและมีแรงดึงดูดระหว่างมวลจากนะคะ ดาวเทียม นะคะจากดาวเทียม นะคะ move ครูขอใช้สั้นๆเลยแล้วกันเนาะภาษาไทยยาวจัดนะคะจากดาวเทียม move นะคะเป็นวงกลม นะคะรอบโลก นะคะเป็นวงกลมรอบโลกนั่นเอง นะคะดังนั้นนะเราก็จะได้ว่าเฮ้ยถ้ามัน1ดูตามภาพนี้มันมีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางดังนั้นครูก็ตั้งเลยมันคือ FC นั่นเองทุกคน นะคะ FC เนาะหลังจากนั้นคือบังเอิญว่ามันเป็นไงทุกคนเอ้าถ้ามองดีๆแล้วเฮ้ยไอ FC ของเราเนี่ยมันก็คือแรงดึงดูดระหว่างมวลด้วยนี่หว่า ใช่ไหมคะอันนี้เนาะนอกจากทำหน้าที่เป็นแรงเข้าสู่ศูนย์กลาง FC แล้วมันคือแรงดึงดูดระหว่างดาวเทียมกับโลกดังนั้นนะคะ FC มันก็เลยสามารถจับไปเท่ากับแรงดึงดูดระหว่างมวลได้ด้วย นะคะดังนั้นเราก็กระจายพจน์ทุกคน FC ของเราเนาะคือแรงดึงดูดใครเป็นคนดึงดูดมันเนาะก็คือไอตัวโลกของเรานั่นเองดังนั้น FC ก็คือ m v กำลังสองนะคะส่วนด้วย r แล้ว m นี้ทุกคนไหนครูขอห้อยหน่อยเดี๋ยวเธองงนะคะ m นี้มันคือ m ของคนที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมซึ่งคนที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมคือดาวเทียมดังนั้นอันนี้ครูขอใช้เป็นทอทหาร นะคะก็คือเทียมนั่นเอง m ของตัวเทียมนะคะดาวเทียม เนาะต่อไปนะคะอีกข้างหนึ่งคือถ้ามันมีแรงดึงดูดระหว่างกันระหว่างดาวเทียมกับโลกดังนั้นครูก็แทนไปเลยจากสมการคือ G นะคะ M แรกเนาะก็คือขอเป็นของดาวเทียมก่อนทอทหารและ M อีกอันหนึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นแรงดึงดูดระหว่างดาวเทียมกับโลกดังนั้นอีกอันหนึงเป็นของลอลิงนะคะก็คือเป็นของโลก เนาะแล้วหารด้วยนะคะ GMM ส่วนด้วย R ยกกำลังสองนั่นเองทุกคนชึบชึบ นะคะทีนี้สองฝั่งมีอะไรเหมือนกันตัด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 โชะโชะทุกคนดังนั้นนะคะ มวลของดาวเทียมมีสองข้างเลยตัดทิ้งใช่ไหมคะหลังจากนั้นเอา R นะ R ทางซ้ายทางขวาเหมือนมีเหมือนกันอีก R ซ้ายนะคะตัด R ขวา1ตัว ทุกคน ดังนั้นสุดท้ายท้ายสุดนะคะเธอจะได้สมการในการคำนวณเนาะความเร็วนะคะของไอ้ดาวเทียมนี้ว่าโคจรรอบโลกเนี่ยเนาะมันมีความเร็วเป็นเท่าไหร่นะคะก็คือทุกคนดูตรงนี้นะเธอจะได้นะคะซ้ายมือคือ v กำลังสองเท่ากับ g m นะคะอันนี้เป็น m ของวัตถุเนาะมวลใหญ่นั่นเองที่ส่งแรงดึงดูดแล้วก็หารด้วย r 1ตัวข้างล่างเหลือ r 1ตัวที่รอดชีวิตนะคะมันเป็นกำลังสองอยู่เมื่อกี้เนาะตัดแล้วเหลือ r 1ตัวดังนั้นเธอถอดรูทเธอก็จะได้ความเร็วนะของไอ้ดาวเทียมที่โคจรรอบโลกคือ g นะคะอันนี้ใช้เป็น m ใหญ่ก็ได้ครูจะได้เราจะได้รู้นะคะว่าเป็นมวลของใครก็คือมวลนี้เป็นของไอ้คนที่ส่งแรงดึงดูดทุกคนนะ แล้วหารด้วยระยะห่าง r และอย่าลืมว่าเอ้าถอด square root ไง นะคะเมื่อกี้ v กำลังสองใช่ไหมดังนั้น v เดียวก็คือใส่ square root นะคะสองข้างไปเลย นะคะดังนั้นตรงนี้ขอเน้นย้ำทุกคนนะว่านี่แหละนะแถวๆนี้ก็คือเธอเอาไปออกเธอเอาไปสอบนะคะมันมีอะไรบ้างหนึ่งทุกคนอะสมการนี้คือของใครคืออัตราเร็ว นะคะของดาวเทียม อัตราเร็วในการโคจรนะคะ ของ satellite เนาะไอ้พวกดาวเทียมหรือดวงจันทร์นะคะ มีอะไรบ้างมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างทุกคนไหนลองดูสิ นะอัตราเร็วของดาวเทียมมันขึ้นอยู่กับพจน์อะไรบ้าง1นี่ไง v มันขึ้นอยู่กับใครเฮ้ยค่า g เนี่ยทุกคน g มันเป็นค่าคงตัวครูบอกว่าเป็นค่าตัวเลขที่มีค่าแน่นอน 6.67 คูณ 10 กำลังลบ 11 ใช่ไหมดังนั้นอีตัวนี้ไม่ใช่ค่าคงตัวทุกคนเป็นตัวเลขใช่ไหมคะมันไม่ได้มีผลต่อความเร็วแต่ตัวที่มีผลคือ1ทุกคนอันนี้ตัว m ใหญ่ โอเคไหมคะ m ใหญ่เนาะ m ใหญ่ของเราอย่างในภาพนี้คือมวลของโลกนะทุกคนนะ ในภาพนี้นะคะตัว m เนาะตัวใหญ่ถ้าดูในรูปเนาะตัวใหญ่ก็คือโลกนั่นเองนะคะดังนั้นความเร็วนี้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าเธอไปโคจรรอบใครด้วยดังนั้นอันนี้คือมวลนะคะ ของ โลกในกรณีครูให้เป็นมวลของโลกนะก็คือหน่วยเป็นกิโลกรัม นะครับดังนั้นถามว่าเฮ้ยครูครับถ้าผมเนี่ยส่งดาวเทียมไปโคจรรอบดวงอาทิตย์นะแรงนี้ไอความเร็วนี้มันจะมากขึ้นไหมถูกต้องทุกคนนะถ้าเธอส่งไปที่โคจรรอบดวงอาทิตย์เอ้ามวลเธอมันก็จะเยอะขึ้นในของดวงอาทิตย์มันเยอะขึ้นดังนั้นความเร็วเธอก็จะสูงขึ้นโอเคไหมเธอต้องทำให้มันมีความเร็วสูงขึ้นในการโคจร โอเคไหมคะดังนั้นมวลนี้อย่าสับสนใช้ m เล็ก m ใหญ่เนาะคือใช้ m ใหญ่คือมวลของสิ่งที่เราไปโคจรรอบๆนะคะแล้วก็ r คือรัศมีเนาะก็คือระยะห่างนั่นเอง นะคะ r นี้นะคือ ระยะห่าง นะคะระยะห่างระหว่างวัตถุทั้งสอง นะคะซึ่งอันนี้อย่างที่บอกว่าไอ้ระยะห่างต่างๆบาวาเนี่ยเวลาวัดต้องวัดจากศูนย์กลางถึงศูนย์กลาง นะคะดังนั้นอ่ะอันนี้คือ หน่วยเป็นเมตรนั่นเอง นะครับดังนั้นตรงนี้ดาวเทียมมี detail เท่านี้ทุกคนเนาะก็คือ1ครูฝากนะคะสมการดูให้เป็นนะว่าอัตราเร็วในการโคจรของดาวเทียมนะคะขึ้นอยู่กับอะไรบ้างเนาะขึ้นอยู่กับมวลของโลกแล้วก็ขึ้นอยู่กับระยะห่างระยะห่างตัวหารนี่ถ้า r มากเนาะอัตราเร็วก็น้อยไงทุกคน นะคะและถ้า r น้อยๆระยะห่างน้อยๆ v ก็จะมากใช่ไหมคะดังนั้นอันนี้เหมือนกันถ้าเธอไปโคจรเนาะส่งดาวเทียมไปโคจรใกล้ๆโลกเนี่ยทุกคนอัตราเร็วมันจะนะคะ r น้อย v ก็จะสูงนั่นเองแต่เธอส่งไปไกลๆๆออกนอกโลกอีกไกลๆนะคะมันก็จะอัตราเร็วมันน้อยลงไปเยอะนะคะประมาณนี้ อ่ะดังนั้นนะคะก็คือฝากสมการนี้เนาะสมการด้านบนนี้ไม่ได้ออกสอบนะทุกคนนะโอเคไหมมีแค่ตรงนี้เองให้เธออ่านตรงนี้นิดนึงนะคะจากทฤษฎีตรงนี้ลงมาเนาะนะคะจนถึงสมการนะอ้างอิงให้ครบถ้วนนะคะว่า1มันโคจรยังไงนะแล้วมันมีการเปลี่ยนความเร็วเสมอทุกคนเห็นไหมความเร็วเดี๋ยวพอมันไปอยู่ตรงนี้ปุ๊บความเร็วมันก็เปลี่ยนนะคะ พออยู่ตรงนี้ความเร็วก็เปลี่ยนอีกเนาะดังนั้นความเร็วของเขานะคะที่เปลี่ยนไปก็คือเกิดความเร่งนั่นเองเนาะก็จะมีความเร่งนั่นเอง นะคะประมาณนี้แล้วความเร่งมีทิศไหนอ๋อความเร่งจำได้ปะถ้าตรงนี้มี FC ดังนั้นความเร่งก็เข้าไปนะคะในแนวเดียวกับ FC เนาะก็คือมีทิศพุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเอง นะคะดังนั้นวันนี้วิดีโอจะไม่ยืดยาวนะทุกคนครูก็จะเอาไว้เท่านี้เนาะฝากนะคะ2ข้อเมื่อกี้คือ ถ้ากรณีเลี้ยวรถนะคะแล้วมีแรงเสียดทานสมการง่ายมากมิวเท่ากับนะคะ v กำลังสองส่วน rg ง่ายโคตรทุกคนนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของดาวเทียมที่ออกแต่ทฤษฎีนะคะไม่ได้ออกเป็นข้อใหญ่ด้วยเอาไปแจมๆกับชาวบ้านเขานะคะอ่ะวันนี้ก็เท่านี้แหละทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะติวให้แล้วเรียบร้อยก็ไปอ่านทบทวนดูเนาะวันนี้เท่านี้แหละค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ